สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนลูก มาขึ้นเขา1 กิโลเมตร
ไปเจอรอยพระพุทธบาทแล้วก็ต่ออีก 1.6 กิโลเมตร
ไป
ผ้าแดง
ผ้าแดง เป็นการขึ้นเขาครั้งแรกของเด็กชายอาคัง เอ้ย อาคิน <laughs> ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ จอดรถที่วัดอะไรนะอาคิน
วัดพลวง
วัดพลวงไม่สนใจ ตอนนี้อาคินเติมพลังอยู่นะคะ เราอยู่ที่ลานจอดรถวัดพลวงแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไปไหว้พระเอาฤกษ์เอาชัยก่อนที่จะขึ้นเขานะคะ ไปสักการะขอพรแล้วก็ ไป คิวรถที่อาแม่จองไว้แล้วนะคะ โอเค Are you ready?
Go!
Go! แต่มือยังถือหมูปิ้งอยู่เลยนะ Go go! เติมพลังไปเลย อ่ะ ปิดให้หน่อย ปิดให้หน่อยเจ
ไม่จะไม่มา
มือนั้นน่ะถือข้าวเหนียวอยู่เหรอ งั้นเป็นชู2 นิ้วแชะกันจึ้ง
ไม่ใช่แม่จริงอะ ว่าจริงๆต้องนานนะตั้ง40 สัปดาห์ 40 สัปดาห์เลย ไม่มีติมด้วยอ่ะ
เดี๋ยวข้างบนได้กินแน่นอน
เอาวนมันมีตู้ไอติม
เดี๋ยวไปไหนแล้วมันไปไหน คนมาตามหา
ไม่กินร้อน ร้อนหัว
นี่ตั๋ว
น่าใจแล้วค่ะ กลับไปนี้
เด็กกับแค่ยีอ่ะ
นี่ค่าเข้าอุทยาน อันนี้คือ ประชุมไปด้วยเก็บฟุตไปด้วยค่ะ
พอแล้วข้ามเลย
แล้วเหรียญนี้ไว้ตรงไหนอีก
เดี๋ยวไปหยอดตู้ข้างหน้าก็ได้เก็บไว้ก่อนนะใส่กระเป๋าไว้
ว้าว
เอาเดินต่อ
อีกไกลไหมคะคุณแม่
นิดเดียว
ผู้เฒ่าผู้แก่ขึ้นเสลี่ยงแบบนี้ได้นะคะ
ไม่ได้นะไม่ได้
ใหญ่มากมาก
เย้ไม่ลงหรอกไม่เสี่ยงเลย อายทำลงเหรอ
หมดยัง
ไปนู่นเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
ได้แล้วแหละ
สามอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ยืนดี
ให้ลงบาทค่ะ
เอาตรงอันที่สอง สูงให้มันสูงสูงหน่อย
อันนี้เหรอ
ให้มันสูง
ทำไม
เหรียญเดียวเหรียญเดียวพอ
สุดท้ายแล้วนะ
จะแปะนะ
เกือบโอ้ สไลเดอร์กินเดินลงไป
ไม่ได้
อคินนึกว่าเป็นสไลเดอร์นะคะ อคินเป็นอะไรนะเมื่อกี้อคินพูดว่าอะไรนะอคินอะไรหมด
น้ำตาลหมดแล้ว
เติมน้ำตาลระวังนะ หันมา
ดูสิเราอยู่บนฟ้า ต้องสูงขึ้นไปอีกอ่ะ สูงมากเลย เยอะกว่าแบบว่าเยอะกว่า 700 กว่าเมตรเลยอ่ะคนตอน
สูงพันกว่า ขออนุญาตนั่งรอ
ที่บอกไงว่าเราจะขึ้นภูเขานี่แหละจริง
ว้าว
เราโยนก้อนหินนี้เอาไว้
คินดูกิ่งไผ่ไขว้กัน
ทำไมเราไม่เอา
เราอยู่สูงมาก
ทำไมเราไม่หาก้อน
กิ่งไผ่ กิ่ง ไผ่ไขว้กันพอ
ทำไมเราไม่ หาก้อนหินแล้วก็โยนอ่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวลงไปโดนหัวคนข้างล่าง
อ๋อเผื่อมี กวางกระรอก
เพื่อไม่รถแล้วมันจะโดนรถเดี๋ยวรถพังด้วย มันแก่ถึง
จะถึงประตูสวรรค์แล้ว
พันล้านล้านปีแล้ว
เรากำลังเดินขึ้นแล้วค่ะ ใกล้ถึงประตูสวรรค์แล้ว
ถึงประตูสวรรค์งั้นเหรอ
ใช่
ถ้าเราไปถึงประตูสวรรค์ให้ได้
หรือวิวข้างหลังสวยมาก
เราเปิดประตูมา
ที่เพียง
หินก้อนยักษ์
ก็ขอ ของพุทธบริษัทเนาะไม่น้อยก็ได้รับเป็นมงคล
หินที่ใหญ่ที่สุดในโลก
บุญด้วยกุศลด้วยการซื้อข้าวสาร ให้กับทางวัดทุ่งสะพานอีกส่วนหนึ่งก็เป็นหลอดไฟแสงสว่างชีวิตของเราเนาะแสงสว่างสดใสแสงไฟนั้นเป็นแสงสว่างของมนุษย์เราเนาะวันนี้ก็
เมตร
ข้างหลังนี้เราเพิ่งออกมาจากประตูสวรรค์
เราเพิ่งออกมาจากประตูสวรรค์ยากนั่น
เดินไปนั่งพัก
ก็รับ
ก้อนหินสองอันมันชนกันมันได้ประตู
ใช่
จิบนิดเดียวนะ
ทีละนิดทีละนิดนะ
เก่งมาก
แค่พอหายแค่พอหายได้หายครับ
แต่รายละเอียดนั้นไม่เอ่ยครู
ไม่สนไม่สนนั่งเฉย
ว่า
เกิดหลวงพ่อก็จะเป็นการทำบุญน้อมรำลึกคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อหลวงพ่อเขียน
รับประทานก็ถือว่าเป็น ลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า
หลวงพ่อ
เวนะ วันทานะ นะมามิหัง สัจจะ คาระเวนะ วันทานะ นะมามิหังขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงร่ำรวยการเงิน เจริญการค้า ก้าวหน้าการงาน ขอให้ได้สำเร็จ ดังคำอธิษฐาน โดยทุกประการด้วยเทอญ สาธุขอให้ได้สำเร็จสมความปรารถนานะ ร่ำรวยการเงินเจริญการค้าก้าวหน้าการงาน นี่แหละ ผ้าแดงเดินไปอีกนู่นขึ้นไปอีก600 เมตร สาธุ อันนี้หัวใจของงานประธานของผมที่มาวันนี้นะ
อาคินนะอะไรโอเค
มากราบถูกจุดถูกที่แล้ว
โอเคครับใจเย็น
จะได้บารมีได้บุญกันตรงนี้แหละ ชุดต่อไปกราบลงพร้อมกัน3 ครั้งกราบ กราบ
อยู่ที่ พระพุทธบาทนะคะ สักการะเรียบร้อยแล้ว
ได้เล่นๆต้องกินจริงๆมันจะได้จริงๆรวยจริงๆนะ เข้าไปชุดต่อไปจะได้ การบูชาครั้งนี้ จงเป็นไป เพื่อความสุขเพื่อความเจริญรุ่งเรือง แก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงร่ำรวยการเงินเจริญการค้า
สวัสดีค่ะ
หมดแล้วก็หมดเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ แล้วฉันต้องแบบนี้
ไม่ต้องแย่งกันโยมแต่ก็ใกล้จะหมดแล้วแหละ
อย่างนี้เหรอ สวัสดีค่ะ
แจกไข่ต้มแจกไข่ต้มนะจ๊ะแจกไข่ต้ม
สวัสดีค่ะ
มีถุงน้ำตาบริการพร้อมมีถุง
อาคินอยู่ที่ไหนอ่ะ
วันนี้คิงอยู่ที่
บริการพร้อม
เขาคิชฌกูฏนะคะ
โยมเจ้าภาพเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วช่วยเอาอันนั้นไปไว้ด้านริมโน้นมีจุดขยะอยู่นะจ๊ะแล้วก็เก็บโต๊ะไปเก็บโต๊ะไว้ริมด้านโน้นทั้งหมดเลยนะจ๊ะ
หรือ เขาคิ ชฌ กูฏ แล้ววันนี้ เราเจอหินยักษ์นะคะทุกคน
ก็คงจะไม่มีอะไรทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความราบรื่นนะจ๊ะ
หินที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อนุโมทนาหยิบได้เลยโยมหยิบได้เลยเอาไปทานเป็นมงคลนะโยมนะเขาเรียกของเทวดา
ไม่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่เป็นหินก้อนใหญ่มากที่อยู่บนคลิฟอะ
ของเทวดา
ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
กินแล้วก็เป็นมงคล เอาไปให้ลูกให้หลานกินก็ได้หรือให้คนป่วยนะโยม
โลกอ่ะโลกเลย
แล้ววันนี้
คนป่วยกินก็ดีนะจ๊ะ ลูกป่วยใครป่วยเนี่ยดีกินดีเพราะว่าเป็นอาหารของเทวดา
เราอยู่ที่ ไม่เป็นไรแหละคิดไม่รู้ว่าจะพูดคำไหน
อนุโมทนาศรัทธาบุญร่วมกันโยมนะจ๊ะ
อ๋อ ก็บอกไปก็ได้ว่า อาคินขึ้นมายังไงอาคินนั่งรถหรืออาคินเดินขึ้นมา
ใกล้จะหมดแล้วนะจ๊ะใกล้จะหมดแล้วไข่ต้มเทวดา
ไอคินนั่งรถแล้วก็เดินด้วยนะคะ
ไข่ต้มมงคลของ
เหรอครับ
รู้ไหมว่าคินมีกี่ก้าวแล้วรู้ไหมว่าคินเดินมากี่ก้าวแล้วนะคะ
เทวดาวันนี้ ได้มาบวงสรวงกับเทพเทวดาก็มารับของมงคลกันได้
คินต้องถอนนาฬิกา
ส่วนมันต้มไม่มีของใครน่าจะเป็นของ
ทำไมต้องถอดนาฬิกาล่ะ
เพื่อนๆจะได้รู้ว่าคินเดินมากี่ก้าวแล้ว
พระนะจ๊ะตรงนี้ เดี๋ยวอันนี้ฉันเอากลับ
โอ้ยไม่ต้องโชว์ก็แค่บอกไปอย่างนี้ก็ได้อย่างของป้าเดิน
ไม่
ใครของใคร
มา 6,209
เขาลืมไหม
อาคินล่ะ
มีคนลืมมันต้ม
4,000
โอ้โห
ด้วยเหรอโอ้โห
ระหว่างทางป๊าป๊าอุ้มปะเนี่ย อาคินเดินขึ้นมาหรือนั่งรถขึ้นมานะคะ
วัน เวลาและวารีไม่ได้มีไว้คอยใคร
นั่งรถกับเดินนะคะดูว่าเท่าไหร่ครับ
เดินแล้วรถไฟย่อมแล่นไปตามกาลเวลา ถูกซัก
250เลยนะครับ
อ่ะทำไมเท่ากันอ่ะ
ทุกข์แล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไป
4,250
มีศรัทธาก็มาร่วมกันด้านนี้ใครยังไม่มีเครื่องสักการะมารับได้เลยนะจ๊ะโพเงินโพทองแล้วก็แผ่นทองนะจ๊ะ
แล้ว ตอนที่นั่งรถมาเป็นยังไงบ้างน่ากลัวไหมหรือทางสะดวกมากเลย
อนุโมทนาศรัทธา บุญร่วมกันตอนนี้อาจจะชุลมุนไปนิดนึงแต่ก็
โอ้ ดูเขาชั้น 1,208
อ่า
ไม่ถือว่า
อาคินนั่งรถขึ้นมา
มากนะโยมนะไม่ถือว่ามาก
หวาดเสียวไหมทาง
ไม่หวาดเสียวเลย
อนุโมทนาศรัทธาบารมีอ๋อเห็นแล้วก็น่าชื่นใจแทนคุณโยม
ไม่หวาดเสียวเลยเหรอ ขับรถสบายมากเลยใช่ไหม
สบายเย็น
ด้วยนะโยม เห็นแล้วก็น่า
เย็นเพราะอา
นะ
ชื่นใจ
คินนั่งหน้านะคะ
สำเร็จสมหวังดังใจปรารถนา
แล้วอาคินรู้ไหมว่าค่ารถมันเท่าไหร่
แก้วแหวนเงินทองเข้าของนานา
ไม่รู้
อันนี้เขาบอกว่า
200 บาทต่อคนนะคะ
เวลามาเขาคิชฌกูฏเนี่ยปีนี้มาขอปีหน้ามาแก้โยม่นะจ๊ะ
ใช
200 บาทต่อคนสำหรับ
ปีนี้มาขอปีหน้าก็
รถค่ารถ
นี่นะครับ
มาแก้
ขึ้นเขา
200
ไม่รู้ว่าโยมขออะไรไว้หรือเปล่าไม่ได้ถามเหมือนกันว่าขออะไรไหม
อีกแยะ
ก็สำเร็จแล้วนะโยมเนาะตามวัตถุประสงค์
200 200
เทวดาบันดาลโชคเทวดา
200
แล้วก็พอนั่งรถมาถึงจุดหนึ่งแล้วลานพระศิวล
สักการะบวงสรวงแก่เทพเทวาที่สถิตณ
ี ก็เราก็จะ
โกฏ
ลงจากรถนะคะแล้วก็จะไป
หินเขา ณโกฏเนินหินเขาณเขาคิชฌกูฏแห่งนี้
เดิน เดินขึ้นเขา ระยะไกลไหมอ่ะคินเดินเดินมากี่กิโล
ก็ใกล้จะสำเร็จ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะจ๊ะ ใกล้จะสำเร็จเอามาคืนทำไมนะลูกสาว เอามาคืนทำไมจ๊ะ
สองประมาณสองเนาะเออ
อ๋อเอาลงไม่ไหว เอาลงไม่ไหว
2.6
โอเคแล้วตอนนี้เรา
ใส่กระเป๋าเลยลูกใส่กระเป๋าเลย
กำลัง
ใส่ไว้ในกระเป๋าเนี่ย
นั่งพักอยู่ที่
ใส่ไว้ในกระเป๋านั่นแหละ
รอยตรงชั้นรอยพระพุทธบาทค่ะเรากำลังจะกินข้าวกันก่อนนะ
ใส่ไว้ในกระเป๋าเลย เผื่อขึ้นรถหิวเผื่อคนขึ้นรถแล้วหิวจะได้ปอกกินได้นะจ๊ะ
เรากำลังจะกินข้าวกันแล้วก็
เอาลงไม่ไหว แต่หลวงพี่มีกระสอบนะมีกระสอบ
แล้วหลังจากนี้เราจะไปไหน เราจะไปผ้าแดง
มีกระสอบ
เรากำลังจะไปผ้าแดงตอนนี้เรานั่งท่ามกลางหมอกเลยนะคะ
ร่วมบุญกันนะจ๊ะก็สำเร็จตามวัตถุประสงค์
หมอก
บุญใดเลิศบุญใดล้ำบุญใดประเสริฐทำบุญน้ำปานะกันเจ้าภาพละ 100 บาทเขียนชื่อนามสกุลให้ด้วยนะจ๊ะ
หมอกกำลังลอยผ่านตัวอาคินไป หมอกสีขาวไม่ใช่ฝุ่นเนาะ
ต่อไปแบงแข่งในบุญสร้างกุศลร่วมกัน
อยู่ที่นี่คือหมอกค่ะ
แจ้งสังฆทานต่อสังฆทานยังมีอยู่นะจ๊ะ
โอ้เราอยู่ บนภูเขาที่สูงที่สุดในโลกเลยนะครับ
ใครจะถวายสังฆทานโยมนะจ๊ะโยมไม่ดีละ
เห็นไหมอ่ะ
นี้
ไม่เผ็ด
อ๋อกินไม่
อนุโมทนา
แม่บอก
เผ็ดลูก
ศรัทธาบารมี
เราไม่ได้ใส่พริก
โชคดีมีแต่ความสุขไม่ทุกข์ไม่ยาก
พี่หยกอยากกินไงมาม่าเด็กไง
มาแดงมาแดงมาแดง
ไม่เจ็บไม่จนไม่เจ๊ง
นี่เช็ดมือนี้อย่าไปเช็ดเสื้อผ้า
เลย
อนุโมทนาศรัทธาต่อแบงค์แข่ง
เป่าก่อน
จดชื่อนามสกุลทำบุญท่าน
เอา
ร้อนเหรอ
นี้เจ้าภาพน้ำปานะในช่วงบ่าย
กินไข่ต้มก่อนนะกินไข่ต้มก่อน
ถวายกับพระสงฆ์ 50 กว่ารูปโยม
อันนี้นี่
เป็นเจ้าภาพน้ำปานะร่วมกันนะโยมนะเป็นเจ้าภาพน้ำปานะร่วมกัน
เมนูของอาคินอาคินอยากกินมานานแล้วคือมาม่านะคะ
ทำต่อมาเติมทำบุญเพิ่มเสริมบุญใหม่เอาไข่ต้มชุดสุดท้าย
แม่ถ้าเส้นนี้ได้แล้วลูกอาคินตักได้เลย
เอาไว้ริมด้านโน้นนะโยมริมด้านโน้นซ้ายมือ ริมด้านโน้นซ้ายมือ อนุโมทนาศรัทธา เติมเสริมแต่งให้ดีบุญทวียิ่งทำทวีเพิ่มยิ่งโยมจะมีดินสุดในโยมดินสุดไปวางไว้ตรง
คนหล่นลงไปตายพอดีเลย
จะเป็นเตาของบูชาอธิษฐาน ว่ากล่าวว่าเราจะมีฝนตกมากราบไหว้ ทำของคารวะ
ข้างล่าง
ทำความคล่องเดิน เราเรื่องทุกคืนเราก็อนุโมทนาด้วย กับดอกนะ รับไหว้และให้ความเห็นใจ
เราเก็บดู วิว
นี่
ดังเสียงมันเป็นดังจังเลย
สาธุพร้อมแล้วครับจากนะโมตัสสะ
ดูวิวก่อน เราอยู่ประมาณ 1,000 เมตร
ไม่ได้
โห คิดเริ่มไม่เห็นต้นไม้แล้วว่า
หมอกมันบัง
ต้นไม้เหลืออีกแค่100ต้นเองอ่ะ อ้าว อยู่ตรงนั้นเองเหรอ ผจญภัยเริ่มต้น เราอยู่ในป่ามืด
ใช่
ในป่า ที่น่ากลัวและลึกที่สุด เราอยู่ในป่าลึก ป่าลึกที่น่ากลัวที่สุด ข้างไม้นะพี่จ้อย เยอะ
อิเสเส
อิเสเส
พุทธนาเมอิ
พุทธนาเมอิ
อิเมนา
อิเมนา
พุทธตังโสอิ
พุทธตังโสอิ
อิโสตัง
อิโสตัง
พุทธปิติอิ
พุทธปิ
ปิ
ปิ
ติ
ติ
อิ
อิ
แล้วก็อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
วิชชาจรณสัมปันโน
วิชาจรณสัมปันโน
สุขโต
อนุตตโร พระอินทร์เป็นคนตัวจริง เห็นไหมกินถึงเก่งมากเลยเมื่อกี้กินถึงลง โดนวกลงข้างล่างเลย เดิน ทุกคน ทุกคนทุกคนกัน
เก่งมากครับ
5 6 7 8 9 10เล่นบอกจัง
ไม่จะให้ไม่ต้องอย่างนั้น
เดี๋ยวลุ่นเดี๋ยวมาที่
ไป เที่ยวกัน
โอเคอยู่นะ
เที่ยวกันเลย ไปกันเลย ทำอะไร ไปกันเลย ไปกันเลย Let's go!
318จำไว้นะ นี่ยังนี่19แล้ว
สาธุชนเข้าไปอธิษฐานจิตต่อหน้าพระประจำวันของท่าน ด้วยปัจจัยตามกำลังวันหรือตามกำลังศรัทธา สามารถบูชาได้ด้วยตามกำลังศรัทธา
ถึงแล้วค่ะผ้าแด ง
หรือจะทำบุญกองใดกองหนึ่ง
ตรงนี้ ตอนนี้กำลังรออคิณอยู่นะคะ ได้ยินเสียงเจ้าแจ้วละ ไปดูผ้าแดงผ้าแดงแล้ว เย้
ขอความสุขความเจริญในธรรม และความเจริญในศรัทธา จงมีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
เย้
ที่จะบูชาผ้าแดงไปเขียนชื่อและนามสกุล ตลอดถึงคำขอพรที่ท่านทั้งหลายได้ไปขอพรมาจากจุดต่างๆ จึงเดินเข้าไปด้านในสัง
บูชาด้วยผืนละ20 ปัจจัยหยอดตู้ได้เลยนะคะ
สถาน หรือลานผ้าแดง ตรวจชิดด้านขวา หรือสาธุชนท่านใดมีความประสงค์ผ้าแดง
จริงจริงจริง
และขออนุโมทนาในความภาคเพียรและความขยันตั้งใจของเราท่านทั้งหลาย
อคิณเขียนชื่อป้า
จุดสุดท้ายของการแสวง
ให้หน่อย
N O L L I L
คือกอง บุญที่บรรดาท่านสาธุชนได้ร่วมอนุโมทนา
อ่าใช่ อา
N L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 
คิณเขียนตรง ท้าย
L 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 L
กองแรก
นี่
สาธุชน
เขียนชื่อว่านุกกับอาคิน
อ่า
สาธุชนสามารถบูชาได้ด้วยตามกำลังศรัทธา
แล้วนี่นุก and อาคินแล้วก็ and ใครอีก
หรือทำบุญกองใดกองหนึ่งกองละก็แต่ตาม
and ใครอีก and บีกับซี เล็กฟ้าบีแม่เอส
ขอความสุขความเจริญในธรรมและความเจริญในศรัทธาจงมีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายจุด
แล้วก็เอวี่ด้วย เอวี่ด้วย
ค่ะอาคิน
สุดท้ายของการแสวงบุญนี้ คือกองบุญ
ดึงดึง
ยาวมากเลย
ได้ร่วมอนุโมทนาบุญ
เก่งมาก
สาธุ
สาธุ99สาธุ99เพียง อาคินเพียงด้วยเพียงเพียง ไม่เป็นไรไม่ ม้วนใหญ่เลย เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อครับ
ที่พัก
เราจะไปมัด
จะมันมีสองชั้นเหรอที่พักอะ
ขอความสุขความ
ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้อง
ถ้า
เจริญ
ลองไปดู
มีหนึ่งชั้นกินไม่ได้นะ
ในธรรม และความเจริญในศรัทธา
ทุกคนเคยไปไหม
จงมีแก่บรรดาท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
ถ้ายังไม่เคยไปเดี๋ยวตามไปดูกัน ดีไหม
เดี๋ยวนะ
ยินดีต้อนรับบรรดาท่านสาธุชนเข้าสู่สังฆสถานลาน
โชว์ขึ้นมาข้างบนดิ
ไม่เขียน
ผ้าแดง
ไม่ยืนไม่ยืนไม่ยืน
เธอ
สาธุชน
อันนี้อาแม่เขียนเสร็จหรือยัง
สามารถจึงแลกเปลี่ยนได้ในจุดบริการผ้าแดง
แล้วครับยาวสวยเลย
กองบุญที่กองนี้สาธุชนท่านใดได้ที่จะเขีย
<laughs>
โอเค
นกำลังวันเพื่อความเป็นสิริและความเป็นมงคล ให้สาธุชนเข้าไปอธิษฐานจิตต่อหน้าพระประจำวันของท่าน
ส่วนอคินก็นั่งม้วนผ้าให้ป้า อยู่นะคะ
ด้วยปัจจัยตาม
นี่
หรือตามกำลังศรัทธา
นี่
และเอาอันนี้มาให้กินครับ
กองบุญที่สาม
เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปแป๊บนึง
ก่อนกลับลงแต่ผลบุญของนักบวชหญิง
มาคิน
คินไปมัดให้ป้าหน่อยนะ
และบิดามารดา
เก๋
กองหนึ่งก่อนและหลัง ก็สุดแต่ตามสมควรเถิด
ตอนไหนกินจะกลับอ่ะ
บูชาได้ด้วยตามกำลังศรัทธา
อะไร
หรือจะทำบุญกองใดกองหนึ่งก่อนและหลัง ก็สุดแต่ตามสมควรเถิด
ตอนไหนกินอยากไปที่พักแล้วอ่ะ
ลงทางนู้นก็ได้ ลงทางนู้นน่าจะง่ายกว่าป่ะ อคินมาที่ไหนครับ สวัสดีครับ วันนี้อคินมาเที่ยวที่ไหนเอ่ย
ตื่นเพิ่งตื่นนะ เรื่องหมดแรง คิด คิด คิด
มีชีสเค้ก
บอกนี่
อ๋อยืนเฉยๆเหรอ ยืนเหม่อ วิว
เปิดชมวิวจนลืมกลับบ้านเลย
103
แม่ดุตีหัวเลย หัวแมว
โอเค
หัวเด็กแมว ตัวเลขมัน102ตรงไหนเนี่ย มัน107อ่ะ
เจ๊เสียการได้เลยครับผม
ว้าว How many beds in this room?
ไหนสระน้ำ ฉันบอกว่า
อคินมีเตียงของตัวเองด้วย
ใช่ จะนอนอันนี้
ใหญ่มากเลยตายายจะมาเนี่ย
จบ
คินกำลังไปไหนอ่ะ
คินกำลังจะไปเล่นน้ำครับ ถ้าเห็นชุดนี้ก็คิดว่าคินไปเล่นน้ำแล้วนี่
หรอ
ใช่
ที่ไหนครับที่นี่
ไม่รู้
ชื่อโรงแรมมัลดีฟบีชรีสอร์ทจันทบุรี
ทำไมมีชั้นเดียวเอง
แว่นอยู่ในกระเป๋า
หนาว
น้ำมันเย็น
อยู่ในน้ำอยู่ในกระเป๋าไหน อันนี้
เล่นเล่นตอนที่มีเช้า แดดดีๆไหม ใครอะใส่ฮู้ดมีหมวก ทางเข้า พูลวิลล่า เราข้างในนี้
มันฉ่ำ มากมันเก็บ
เวลา
อันนี้มันเป็นบลูฮาวายจะเป็นน้ำสีฟ้าที่ซ่าๆ ผลไม้รวม ค็อกเทลเป็น